แดงให้กินไหมเนาะ มีไข่มดแดงให้กินไหมเนาะมีแต่รังมดเยอะเลย ตอนก่อนสงกรานต์น่าจะดูอยู่นะว่า มีไข่ไหมกำลังมีไข่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ มีแต่แม่ไข่ ดูดิ มีแต่แม่ไข่ซะละ มีแต่แม่มดแดงซะละ ไม่มีไข่ให้ดูเลย เต็มเลยนะคะ ไหนขอดูสิ ไข่โอ้ยมี เห็นไหมไข่เต็มเลย โอเค เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา โอ้โหไหนว่าไม่มีไข่ โอ้โหกำลังจะเป็นแม่เป้งเลย เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา โอ้ไข่ร่วงไข่ร่วงไข่ร่วง หาอะไรมาใส่ เอาถังมาใส่ถังมาใส่ ค่ะวันนี้เราจะมา แหย่ไข่มดแดงนะคะ รังไข่มดแดง นี่ที่รองรับ ไข่มดแดงเรา นี่ที่รองรับรังไข่มดแดงของเรานะคะ โรยแป้งมันลง เตรียมตัว รังแย่มดแดงมาแล้ว โอ้โหไข่เยอะเลย ไม่ถนัดแย่ โอ้เยอะเลย เป็นแม่ แต่ไข่ ก็ยังมีอยู่ ว้าย กัดเจ็บ มาอีกแล้วค่ะ โอ้โหแม่เป้ง แม่เป้งเยอะเลย โอ้ย แป้งโรยแป้งโรย ไป มันก็จะไต่ลงมาค่ะ เนี่ยเริ่มไต่ลงมาละ อันไหนที่เป็นมดแดงก็จะไต่ลงมาข้างล่าง อันนี้แม่เป้ง เราเอามดออกก่อน ปล่อยให้มดออกก่อน เคล็ดลับ ที่ไม่รับใคร มันก็จะไต่ลงมา มันก็จะหนีไข่ อันนี้เป็นแม่เป้งนะคะ นี่แม่เป้งทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย มัน ไข่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละ มันจะเป็นลูกละ เนี่ย มันจะเป็นแม่มันละ ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย ที่แหย่ไข่มดแดง นี่แหละนะ เขาไปหามาเนาะ ขายกิโลแพงแพง ใส่ แล้วก็มาเทใส่น้ำไว้ก่อน แล้วก็ไปหาใหม่ เอาเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้ามาหมุน มาแกว่ง ให้แมลงติดมือ ไว้ให้แมลงติดมือเราติดผ้าเรา เดี๋ยวมันก็หลุดเอง นี่ค่ะถือว่าก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ได้เยอะเหมือนกัน นะคะ3 ลังค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม นี่เขาไปหามาลำบากลำบนเนี่ย กว่าจะได้มาขายมาได้ มาแล้วค่ะ ลัง ไม้หักก่อน ไม้แหย่หักก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาแหย่ใหม่ ไข่ไม่ค่อยมีนะเป็นแม่เป้งมากกว่า แม่เป้งมากกว่า โรยแป้งโรยแป้ง โรยแป้งมัน ให้มันไต่ออก ให้ไต่ออก ให้มันไต่ออก โอ้โหเผื่อจะได้มาเนาะ เป็นแม่เป้ง นี่แม่เป้งแล้วล่ะ เดี๋ยวเรา เทลงน้ำก่อน แล้วเราจะไปเอาผ้า มาวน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 